การเสียบยอดมะม่วงนะครับคือการขยายพันธุ์มะม่วงอีกวิธีหนึ่งนะครับเพื่อให้เกิดการเจริญเติบโตเพิ่มผลผลิตให้กับต้นมะม่วงครับขั้นตอนแรกนะครับเราทำการตัดต้นตอนะครับตัดในลักษณะนี้นะครับต่อไปนะครับเรานำกิ่งพันธุ์ดีนะครับเฉือนให้เป็นรูปลิ่มนะครับจากนั้นนะครับเราก็ทำการผ่าต้นตอนะครับผ่าลงไปประมาณหนึ่งนิ้วนะครับทำการนำกิ่งพันธุ์ดีนะครับมาเสียบลงไปเลยนะครับต่อจากนั้นนะครับเราก็ทำการใช้เทปพันกิ่งนะครับนำถุงพลาสติกใสครับมาทำการคลุมยอดไว้นะครับการดูแลรักษาเรามาสังเกตดูกิ่งพันธุ์ของเราติดแล้วนะครับตามมันมีการแตกยอดขึ้นมา สามารถคลายถุงแล้วก็เปิดถุงได้เลยนะครับนี่ก็คือตัวอย่างการเสียบยอดมะม่วงนะครับซึ่งเราทำการเสียบไปแล้ว สี่ถึงห้า เดือนแล้วครับจะสังเกตว่ารอยแผลของเขาก็มีการเชื่อมกันแล้วนะครับการเสียบยอดมะม่วงด้วยวิธีนี้ทดลองทำแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผนสีลาโคตรครับในวันนี้จะมาสาธิตวิธีการเสียบยอดมะม่วงครับ การเสียบยอดมะม่วงนะครับก็คือการขยายพันธุ์มะม่วงอีกวิธีหนึ่งนะครับโดยการเอายอดจากต้นพันธุ์ดีนะครับมาเสียบต่อเข้ากับยอดของต้นตอโดยการให้เนื้อเยื่อของมะม่วงทั้งสองต้นนะครับมาเชื่อมประสานกันเพื่อให้เกิดการเจริญเติบโตเพิ่มผลผลิตให้กับต้นมะม่วงครับ ข้อดีของการเสียบยอดมะม่วงนะครับก็มีข้อดีหลายอย่างเลยนะครับเราสามารถได้มะม่วงในหลายสายพันธุ์ในต้นเดียวต้นมะม่วงของเรานะครับก็มีการเจริญเติบโตได้ดีเนื่องจากต้นตอที่เรานำมาเสียบยอดนะครับเป็นต้นที่เราได้จากการเพาะเมล็ดซึ่งต้นที่ได้จากการเพาะเมล็ดจะมีการหาอาหารได้ดีและทำให้ต้นที่เรานำมาเสียบมีการเจริญเติบโตได้ดีให้ผลผลิตให้ลูกติดลูกติดดอกดีครับการเสียบยอดนะครับเป็นวิธีนะครับที่ทำได้ง่ายนะครับให้ผลผลิตได้เร็วนะครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับก็มีต้นตอนะครับที่เราจะนำมาเสียบยอดแล้วก็ยอดของมะม่วงพันธุ์ดีก็คัตเตอร์กรรไกรตัดกิ่งเทปพันกิ่งเชือกฟางแล้วก็ถุงพลาสติกใสครับ ครับสำหรับต้นตอเราสามารถทำได้ตั้งแต่ต้นที่มันกำลังเล็กอยู่นะครับที่มีความสูงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนก็สามารถเริ่มทำการเสียบยอดได้หรือว่าเราจะต้นตอนะครับได้จากการเพาะเมล็ดที่เป็นมะม่วงที่มีการหาอาหารได้เก่งครับเช่นมะม่วงพื้นบ้านทั่วไปเช่นมะม่วงป่านะครับต้นที่มีการเจริญเติบโตแล้วนะครับเราก็สามารถทำได้เช่นกันครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะทำการเสียบ ยอดกับต้นที่มีการเจริญเติบโตแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปทำการเลือกกิ่งเลยนะครับหลังจากที่เราได้ต้นพันธุ์ต้นตอแล้วครับเราจะทำการเลือกกิ่งนะครับโดยวันนี้เราจะใช้กิ่งนี้นะครับลักษณะของกิ่งนะครับก็ให้มีความเขียวอยู่นะครับไม่ถึงกับต้องให้เป็นน้ำตาลหมดกิ่งในลักษณะนี้จะทำการประสานได้เร็วเนื้อเยื่อทำการประสานได้เร็วขนาดของกิ่งต้นตอเราก็จะนำต้นพันธุ์ดีมาทาบให้ขนาดมันประมาณเท่ากันครับ สำหรับยอดพันธุ์ดีนะครับ คือยอดพันธุ์มะม่วงนะครับ ที่เราต้องการที่จะนำมาเสียบไม่ว่าจะเป็นน้ำดอกไม้เขียวเสวย หรือว่ามหาชนกอย่างนี้ครับ เรามียอดพันธุ์เราจะนำมาเสียบกับต้นตอ ในวันนี้นะครับเราจะทำการสาธิตวิธีเลือกยอด วันนี้เราจะเอายอดของมะม่วงสามฤดูนะครับ ซึ่งวิธีการเลือกจะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ สำหรับการเลือกยอดนะครับ เราเลือกยอดนะครับที่มันมีลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นตุ่มๆแบบนี้นะครับ คือยอดที่จะทำการแตกยอดใหม่ขึ้นมานะครับ ขนาดของยอดนะครับ เราก็ควรที่จะเลือกให้เหมาะสมกับต้นตอนะครับ เราจะทำการตัดประมาณ สี่ถึงห้า นิ้วนะครับทำการตัดแล้วก็ลิใบ สำหรับนี้นะครับคือยอดมะม่วงพันธุ์ดีนะครับ คือมะม่วงสามฤดูที่เราตัดมานะครับ เราตัดมาก็ประมาณ หกถึงเจ็ด นิ้ว เผื่อที่เราเฉือนเวลาเราเฉือนแล้วไม่ได้ตามที่ต้องการเราก็สามารถเลื่อนขึ้นมาได้อีกนะครับสำหรับสีของกิ่งนะครับ ก็ควรที่จะเลือกกิ่งนะครับที่มีสีเขียวนะครับ ไม่ควรเลือกกิ่งที่มีสีน้ำตาลหรือกิ่งที่แก่เกินไปสำหรับใบนะครับ เราก็ทำการลิทิ้งให้หมดเลยนะครับ ไม่จำเป็นนะครับ คือยอดกิ่งพันธุ์ดีเนี่ยเราสามารถเก็บมาจากที่อื่น อย่างเช่นเราไปดูงานจากที่อื่นเราต้องการกิ่งพันธุ์เราก็ขอกิ่งพันธุ์จากเขามา แล้วเราก็นำมาใส่ขวดพลาสติก แล้วก็ปิดฝาไว้เพื่อรักษาความสดให้กับกิ่งพันธุ์ของเรานะครับ นี่นะครับการเก็บรักษากิ่งพันธุ์ดีนะครับ คือเรานำมาใส่ขวดในลักษณะนี้นะครับ เพื่อรักษาความสดให้กับกิ่งพันธุ์ของเรานะครับ เก็บได้นานจนกว่าที่ยอดพันธุ์มันจะเหี่ยวนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราทำการตัดต้นตอนะครับ กิ่งที่เป็นต้นตอนะครับ เลือกกิ่งที่มีความเขียวนะครับ ไม่ควรเลือกกิ่งที่มันมีสีน้ำตาลครับ เพราะกิ่งนี้จะมีการเชื่อมประสานกันได้เร็วทำการตัดไปเลยครับ ตัดในลักษณะนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เรานำกิ่งพันธุ์ดีนะครับ มาทำการเฉือนนะครับ เฉือนให้เป็นรูปลิ่มนะครับ ลักษณะของกิ่งพันธุ์ดีนะครับ ก็ให้ไว้ความยาวประมาณสี่นิ้ว เฉือนในรูปลิ่มในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการผ่าต้นตอนะครับ ผ่าลงไปประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ระวังนะครับ ระวังคัตเตอร์มันจะโดนมือ ผ่าลงไปในลักษณะนี้ครับ ให้ความลึกประมาณหนึ่งนิ้ว จากนั้นเราทำการนำกิ่งพันธุ์ดีนะครับ มาเสียบลงไปเลยนะครับ เราจะทำการให้ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ประสานเนื้อเยื่อนะครับ ต่อจากนั้นนะครับเราก็ทำการใช้เทปพันกิ่งนะครับ พันบริเวณแผลที่เราเสียบไปนะครับ ต่อไปนะครับเราก็นำถุงพลาสติกใสครับมาทำการคลุมยอดไว้นะครับสาเหตุที่ทำการคลุมยอดไว้นี้ก็เพื่อลดการคายน้ำรักษาความชุ่มชื้นให้กับยอดกิ่งพันธุ์ของเราครับ การดูแลรักษาก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับแค่เรามาสังเกตดูกิ่งพันธุ์ของเราติดแล้วนะครับให้สังเกตที่ตุ่มยอดตานะครับตามันมีการแตกยอดขึ้นมาเราก็สามารถคลายถุงแล้วก็เปิดถุงได้เลยนะครับ ระยะเวลานะครับก็ประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์นะครับยอดมันก็จะทำการแตกยอดใหม่ขึ้นมาครับหลังจากที่มันแตกยอดใหม่นะครับเราทำการคลายเชือกออกนะครับเรายังไม่ดึงถุงออกเลยนะครับให้อากาศข้างนอกเข้าไปข้างในเพื่อให้ยอดข้างในปรับสภาพได้ประมาณสามวันเราถึงจะดึงถุงออกนะครับ หลังจากที่เราทำการเสียบไปแล้วนะครับประมาณหนึ่งปีมันก็จะให้ผลผลิตนะครับ ใช้กับมะม่วงได้เกือบทุกสายพันธุ์นะครับกิ่งพันธุ์ดีเราจะต้องการกิ่งพันธุ์ชนิดไหนเราก็นำมาทำการเสียบได้สำหรับต้นตอนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นตอของมะม่วงพันธุ์ไหนก็ได้ถ้าจะให้ดีก็เป็นมะม่วงพื้นบ้านพวกมะม่วงแก้วหรือว่ามะม่วงป่าแบบนี้ครับเขาจะหาอาหารได้ดีแล้วก็สามารถนำไปเลี้ยงกิ่งพันธุ์ดีของเราและให้ผลผลิตได้เร็วครับ นี่ก็คือตัวอย่างการเสียบยอดมะม่วงนะครับซึ่งเราทำการเสียบไปแล้ว สี่ถึงห้า เดือนแล้วครับจะสังเกตว่ารอยแผลของเขาก็มีการเชื่อมกันแล้วนะครับมันก็ทำการแตกยอดออกมาจำนวนสามยอดแบบนี้ครับลักษณะนี้ก็รอเก็บผลผลิตได้เลยนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับเป็นต้นที่เป็นแม่พันธุ์นะครับหรือว่าต้นที่เป็นตัวหลักก็คือต้นมะม่วงเขียวใหญ่นะครับทำการเอามะม่วงสามฤดูมาเสียบที่ต้น มะม่วงเขียวใหญ่นะครับแล้วก็จะได้เป็นมะม่วงสองสายพันธุ์อยู่ในต้นเดียวกันนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการนี้อยู่นะครับการเสียบยอดมะม่วงนะครับเป็น วิธีการขยายพันธุ์มะม่วงอีกวิธีหนึ่งนะครับที่เป็นวิธีการที่ทำได้ง่ายและเราก็สามารถได้มะม่วงได้หลายสายพันธุ์ในต้นตอเดียวเป็นการเพิ่มผลผลิตให้กับมะม่วงอีกวิธีหนึ่งนะครับการเสียบยอดมะม่วงด้วยวิธีนี้ทดลองทำแล้วได้ผลดีครับ